สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ครูพิมพ์แห่ง Perfect English ค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาสอนเรื่องของภาษาอังกฤษพื้นฐานในชุดที่ 6 แล้วนะคะ แล้วก็วันนี้เราจะเรียนเรื่อง Present Continuous Tense นั่นเองนะคะ หรือเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Present Progressive นั่นเองนะคะ เคยได้ยินหรือเปล่าเอ่ย Present Continuous Tense นี้นะคะ จะใช้เล่าเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในขณะที่พูดนะคะ อย่างเช่นครูพิมพ์กำลังนั่งนะคะครูพิมพ์ก็จะพูดว่า I am sitting ครูพิมพ์กำลังสอนก็จะพูดว่า I am teaching อย่างนี้เป็นต้นนะคะ อะไรก็แล้วแต่ค่ะที่กำลังเกิดขึ้นในขณะที่พูดก็จะต้องใช้ present continuous tense ในการเล่านะคะ ซึ่งโครงสร้างของมันนะคะก็คือ subject บวก is am are บวก verb เติม ing นั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าโครงสร้างนี้มาปุ๊บนะคะ จะแปลว่ากำลังเกิดขึ้นนะคะ อย่างเช่นพวกเรากำลังเรียนอยู่ที่บ้านนะคะ ก็ต้องบอกว่า you are studying English with ครูพิมพ์นะคะ ก็คือคุณน่ะกำลังเรียนภาษาอังกฤษกับครูพิมพ์อยู่นั่นเองนะคะ เห็นไหม มันเป็นเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในขณะที่พูดนะคะ ทีนี้ครูพิมพ์จะมาดูนะคะ จะให้ดู PowerPoint นิดหนึ่งแล้วกัน อันนี้คือ present continuous tense นะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้เห็นครูพิมพ์ปกติเนาะ เราจะนะคะมาดูค่ะว่า present continuous tense นั้นมันสามารถเป็นแบบฝึกหัดหรือข้อสอบแบบใดได้บ้างนะคะ แบบไหนได้บ้าง เรามาดูกันดีกว่านะคะ พร้อมกันหรือยัง เปิดเลยนะคะ นี่คือ present continuous tense นะคะ ก็คือ tense ที่ใช้เล่าเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในขณะที่พูดนั่นเองนะคะ เขาให้เลือกนะคะ ข้อที่เหมาะสมนะคะในการทำประโยคให้สมบูรณ์นะคะ เรามาลองทำกันดีกว่าเนาะ มาดูนะคะ เขาบอกว่ามาดูค่ะ ข้อความใดเป็นความหมายของประโยคของ present continuous tense ใช้เมื่อใด A เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต ใช่หรือเปล่า 2 เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ใช่หรือเปล่า 3 เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอนาคต ใช่หรือเปล่า หรือเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในขณะที่พูด ใช่หรือเปล่า ตอบข้อ D นั่นเองนะคะ เหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในขณะที่พูดนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ เขาบอกว่ามินนี่นั้นกำลังอ่านหนังสือเข้าสู่กฎของ present continuous ก็ต้อง is am are บวก verb เติม ing มินนี่เป็น she verb to be ก็ต้องเป็น is นะคะแล้ว read ก็ต้องเติม ing คำตอบก็คือข้อ C นั่นเองนะคะ Minnie is reading books now ต่อไปนะคะเขาบอกว่ามิกกี้นั้นกำลังว่ายน้ำอยู่ในแม่น้ำตอนนี้นะคะ Mickey swim Mickey swim เติม s หรือว่า Mickey swimming คะหรือว่า Mickey is swimming ข้อนี้ถ้าเกิดจะให้ถูกโครงสร้างของ present continuous tense นะคะก็ต้องเป็น Mickey is swimming in the river now ต่อไปนะคะข้อที่ 4 Mickey and Daisy กำลังทำการบ้านเห็นไหมสองคนนะคะสองคนมิกกี้กับเดซี่เป็น they นะคะเพราะนั้น they ตัวนี้ก็ต้องใช้กับ are แล้วก็ do ก็เติม ing นั่นเองนะคะข้อที่ 5 เขาบอกว่า Donald จุดจุด not จุดจุดจุด television นะคะ Donald ทำไมคะ ไม่ได้กำลังดูทีวีนะคะ ก็ต้องเป็น Donald is not watching television นะคะ ตอบข้อ C นั่นเองนะคะ Donald is not watching television เพราะว่า Donald เป็น he มันจะใช้กับ are ก็ไม่ได้ ข้อ B ก็ผิด ข้อ D ก็ผิดนะคะ ถ้าเป็นข้อ A ก็ผิดเพราะว่า watch มันไม่เติม ing ข้อที่ 6 ค่ะ เขาบอกว่ากูฟี่นั้นนะกูฟี่กับพลูโตเขาคุยกันนะคะกูฟี่บอกว่าจุดจุดจุดทำอะไรนะคะทำอะไรอยู่พลูโตบอกว่าอ๋อ he is watering the plants แปลว่าเขากำลังรดน้ำต้นไม้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่จะแปลว่าเขากำลังทำอะไรคะข้อนี้คำตอบที่ถูกต้องก็คือ what is he doing? He is watering the plants นะคะ ข้อที่ 7 นะคะเขาบอกว่า Daisy กับมิกกี้คุยกันนะคะ Are they riding the bicycle? พวกเขากำลังขี่จักรยานอยู่หรือเปล่านะคะมิกกี้ตอบว่า yes they are นะคะจากรูปเนี่ยก็คือใช่เลยนะคะ yes they are ข้อที่ 8 นะคะมินนี่จุดจุดจุดกับพลูโตคุยกันนะคะมินนี่บอกว่าเธอกำลังเล่นเทนนิสใช่ไหมพลูโตบอกว่าใช่เธอกำลังเล่นนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ is playing นะคะ Is she playing tennis? Yes she is นะคะข้อที่ 9 มินนี่กับพลูโตคุยกันนะคะ มินนี่บอกว่า is he shouting เขากำลังตะโกนอยู่หรือเปล่าพลูโตบอกว่า ถามเป็น he เห็นไหมถามเป็น he สังเกตตรงนี้นะคะ ถามเป็น he ห้ามตอบเป็น she นะคะ เพราะนั้น she นี่ตัดทิ้งนะ A กับ C ตัดทิ้งนะคะ เหลืออยู่ B กับ D ข้อใดเป็นโครงสร้างประโยคที่ถูกคะ เวลาตอบว่าเขากำลังตะโกนอยู่หรือเปล่า ก็ต้องตอบว่า yes he is นะคะ เพราะว่าเขาเป็นผู้ชายนั่นเอง ข้อที่ 10 เขาบอกว่ามินนี่กับพลูโตนะคะ บอกว่า they จุดจุด to fish พลูโตบอก yes they are แปลว่าใช่ พวกเขากำลังทำเช่นนั้นนะคะ ข้อนี้เป็นอะไรคะ Are they going to fish แปลว่าเขากำลังจะไปตกปลาใช่ไหม ตอบ yes they are ต่อไปข้อที่ 11 เขาบอกว่ามิกกี้กำลังซ่อมจักรยานนะคะ ก็ต้องเป็น Mickey is fixing his bicycle today ต่อไปหลุยกับมิกกี้คุยกันนะคะ หลุยบอกว่า what is your brother doing แปลว่าพี่ชายคุณน่ะกำลังทำอะไรหรือ มิกกี้ตอบว่า my brother is washing his car now กำลังล้างรถอยู่นั่นเอง ต่อไป 13 มิกกี้กับหลุยคุยกัน ถามว่า what are they doing พวกเขากำลังเรียน math อยู่ก็ต้องเป็น they are studying math ต่อไป 14 นะคะ มินนี่กับพลูโต เขาบอกว่าเขานั้นชอบสกี เขานั้นกำลังสกีอยู่ใช่ไหม No he is not แปลว่าไม่ใช่เขาไม่ได้กำลังสกีอยู่นะคะต้องถามว่าอะไรคะ บอกว่าอะไรคะ Is he skiing now? No he is not อันนี้เขามันคำตอบมันถูกสุดค่ะ เพราะว่ามันเป็นโครงสร้างมันถูกสุดนะคะ ก็คือ he ใช้กับ is แล้วก็ ski เติม ing นะคะ นอกนั้นนะคะ ก็คำตอบมันจะเป็น are อย่างเงี้ยก็ไม่ใช่ 15 นะคะ โดนัลบอกว่า are you studying now คุณกำลังเรียนอยู่หรือเปล่า หรืออ๋อมันมี question word ค่ะ มี question word นะคะ ก็คือกูฟี่ตอบว่า อ๋อ เรียนที่นครศรีธรรมราชนะคะ แสดงว่าเขาต้องมันเป็นสถานที่เนาะ แสดงว่าต้องถามว่าที่ไหน ตอบข้อ A นั่นเองนะคะ Where are you studying now? In นครศรีธรรมราชนั่นเอง ต่อไปนะคะ match the word in column B to the pictures in column A เออันนี้เล่นฟุตบอลมาทางไหนคะ Play ใช่หรือเปล่า อันนี้วิ่งหรือเปล่านะคะ อันนี้อะไร อันนี้ขี่จักรยานหรือเปล่า อันนี้คืออะไร อันนี้คือนั่งหรือเปล่า ดูซิคำตอบคืออะไร ถูกต้องนะคะ คำตอบเป็นแบบนี้เลยนะคะ play เล่น run วิ่ง ride ขี่ และ sit นั่งลงนั่นเอง ต่อไปให้เติม is am หรือ are นะคะ ก็อย่างที่รู้กันอยู่ค่ะว่า I ใช้กับ am นะคะ he she it ใช้กับ is และ you we they ใช้กับ are ข้อนี้ง่ายนะคะ ประธานเป็น he นะคะ ข้อที่เป็นรูปสุนัขสีเหลืองนี้ก็เป็น it นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไรคะ ตอบอะไรเอ่ย is กับ is นั่นเองนะคะ He is playing football now. It is running now. ต่อไปอ่ะ they ใช้กับอะไร they ใช้กับ are we ใช้กับอะไรคะ we ใช้กับ are he ใช้กับอะไรคะ he ใช้กับ is นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ are are is นั่นเอง ต่อไปนะคะ มีประโยคมาแล้วก็ให้เติมให้สมบูรณ์นะคะ ให้สลับตัวให้สมบูรณ์ เอ๊ข้อ 25 อันนี้เราจะสลับว่าอะไรคะ เป็น Pluto is running ใช่หรือเปล่า ข้อ 26 สลับเป็นอะไรคะ Minnie is playing tennis ใช่หรือเปล่า ข้อ 27 พวกเขากำลังขี่จักรยาน They are riding the bicycle ใช่หรือเปล่านะคะเห็นไหมคะ ถูกต้องค่ะ Pluto is running นะคะ Minnie is playing tennis นะคะ They are riding the bicycle ต่อไป 28 ค่ะ อันนี้เราจะเรียงว่าอะไรดี มี the letter มี am มี writing แล้วก็มี I ก็ต้องเป็น I am writing the letter ข้อ 29 ก็เป็นอะไรคะ They are drinking พวกเขากำลังดื่มอยู่นั่นเอง เห็นไหมคะ เรียงประโยคให้ถูกต้องก็ง่ายๆแบบนี้เลย ต่อไปนะคะ fill in the blanks มาดูซิอันนี้เขามีแต่ they มาให้นะ แต่ว่าให้เติมโครงสร้างของ present con เอง เอ๊ะเขาทำอะไรอยู่นะ ข้อ 30 กำลังขับรถหรือเปล่า 31กำลังทำอะไรอยู่นะกำลังนั่งอยู่บนโซฟาหรือเปล่า 30 ต้องตอบอะไรคะ They are riding the car นะคะ หรือ driving the car ก็ได้นะคะ She is sitting on the sofa ต่อไปข้อที่ 32 อันนี้เป็นห้องสมุดนะคะ เขากำลังอะไรห้องสมุด 33 เขากำลังทำอาหารหรือเปล่า 34 เขากำลังทานอาหารกลางวันหรือเปล่า เอ๊ะภาษาอังกฤษว่าไง 32 33 34 32 ก็เป็น they are going to the library 33 ก็เป็น he is cooking food 34 ก็เป็น we are eating lunch ต่อไปเรามาเติม ing ให้ถูกต้องกันดีกว่าคำกริยาเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ดีเติม ing ได้ อยู่ดีก็เติม ing ได้มันก็มีกฎของมันอยู่ อย่างเช่น eating ตรงนี้ก็เติม ing ได้เลยนะคะ ส่วนคำว่า swim เอ้ย swim เติม ing ได้เลยไหม swim ตัวนี้ก่อนจะเติม ing ต้องเบิ้ล m ก่อนนะคะ แล้วค่อยเติม ing ที่มันต้องเบิ้ล m เพราะว่าหน้า m นั้นนะคะเป็นสระตัวเดียวค่ะคำใดก็ตามนะคะที่มีหนึ่งพยางค์และก่อนตัวสุดท้ายเป็นสระตัวเดียวให้เบิ้ลตัวสุดท้ายก่อน มาอีกหนึ่งตัว แล้วค่อยเติม ing นะคะ มันก็เลยต้องเป็น swimming ไหม m สองตัวเห็นไหมคะ หน้า m เป็นสระตัวเดียวนะคะ แล้วก็เป็นพยางค์เดียวนะคะ แล้วก่อนจะเติม ing ต้องเบิ้ล m ก่อน แล้วก็ค่อยเติม ing นั่นเอง ต่อไป tie ที่แปลว่าผูกค่ะ เวลาที่เราจะเติม ing นะคะ เราจะเปลี่ยน ie เป็น y แล้วเติม ing นะคะ ส่วน forget นะคะ เราจะต้องเบิ้ล t นะคะ เนื่องจากว่าอันนี้นะคะมันเป็นกฎของการเน้นที่พยางค์หลังค่ะ หากมีสองพยางค์และมีการเน้นเสียงที่พยางค์หลังนะคะ เราจะต้องเบิ้ลตัวสุดท้ายอีกหนึ่งตัวก่อนแล้วค่อยเติม ing นะคะ อย่างเช่นคำว่า forget มันเน้นที่ get นะคะ มันเน้นที่ get มันก็เลยต้องเติม t อีกตัวหนึ่งแล้วค่อยเติม ing อันนี้คือกฎของการเน้นเสียงที่พยางค์หลังนะคะ ต่อไปคำว่า write ที่แปลว่าเขียนนะคะ มันลงท้ายด้วย e นะคะ ก่อนจะเติม ing ต้องตัด e ทิ้งก่อนนะคะ แล้วค่อยเติม ing จาก write ก็เป็น writing นั่นเอง sit มาแล้ว sit คำว่า sit ตัวนี้นะคะ มีความจำเป็นที่ต้องเบิ้ล t ไหม เอ เข้าสู่กฎที่คุณพิมพ์เพิ่งบอกเมื่อกี้หรือเปล่าคำใดก็ตามมีหนึ่งพยางค์ก่อนหน้าตัวสุดท้ายเป็นสระตัวเดียวก่อนจะเติม ing ให้เบิ้ลพยัญชนะตัวสุดท้ายขึ้นมาก่อนนั่นก็คือตัว t นั่นเองนะคะ แล้วก็ค่อยเติม ing นะคะ มันก็เลยต้องเป็น sitting นะคะ ต่อไป lie ก็เป็นเปลี่ยน ie เป็น y แล้วเติม ing ค่ะ แปลว่านอนลงนั่นเองจบแล้วนะคะ จบแล้ว และนั่นก็คือ present continuous tense หรือ present progressive นะคะ เป็น tense ที่ใช้เล่าเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในขณะที่พูดนั่นเองนะคะ แล้วโครงสร้างของมันนะคะ ก็คือ subject บวก is am are บวก verb เติม ing นะคะ อะไรก็ตามที่เราจะใช้เล่าเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในขณะที่พูด เราต้องใช้ present continuous tense หรือ present progressive ในการเล่านั่นเองนะคะ ยังไงก็ทบทวนกันบ่อยๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวภาษาอังกฤษก็จะเก่งเองนะคะ เพราะว่า present progressive หรือ present con นั้นใช้บ่อยมากๆนะคะ คุณพิมพ์ฝากเอาไว้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย